วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องการเพิ่มผลิตภาพนะคะ เนื้อหาจะเข้มข้นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องของ
ค่ะ
environment นะคะก็บอกอยู่แล้วเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือหมายความว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ การจัดทำแผนสิ่งแวดล้อมนะคะทั้งภายในและภายนอกองค์กร
อื ม ค่ะ
ไม่ใช่ไปดูแลข้างนอกข้างในโอ้โหฝุ่นฟุ้งกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็น environment ในโรงงานที่เราจะต้องทำ
อืม โอเค ค่ะ
แล้วแผนที่กำหนดไว้เนี่ยมันต้องสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงนะพี่ตู่เคยไปโรงงานที่เขาเป็นปศุสัตว์อะ
อืม โห
โอ้โหนะขอโทษทั้งกลิ่นทั้งแมลงวันทั้งวุ้ยสารพัดเลย
ทั้งกิน ใช่ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือชุมชนรอบด้านมันอยู่ไม่ได้
อ
นะมันอืยู่ไม่ได้เพราะว่าอะไรมันส่งกลิ่นส่งอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราต้องเข้าไปจัดการ
ม อืม
environment ให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
หรืออย่างง่ายๆเนี่ยถ้าหากว่าพื้นที่หน้าโรงงานของคุณเป็นพื้นที่สาธารณะใช่ไหมมีคลองมีคูก็อย่าปล่อยให้มันมีหญ้าเยอะรกอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
นะสิ่งที่ได้ก็คือเออโอเคหน้าตาหน้าบ้านเราก็ดูสวยงามน่ามองนะคะ
ค่ะ
เอ่อเรื่องของกลิ่นอะไรต่างๆก็พยายามไปอาจต้องลงทุนนิดนึงมีตัวที่ดักกินจับกินอะไรก็ว่าไป
อืม อืม เรื่องเรื่องพวกนี้มันมันเป็น KPI ที่มันไปสะท้อนภาพยังไงคะอาจารย์กับการเรื่องของ
โอ้
การเพิ่มผลิตภาพของเราเนี่ยค่ะ
เอาอย่างนี้
ยังยังยังเชื่อไม่ค่อยได้เลยค่ะอาจารย์
ตัวอย่างง่ายๆนะ ยังพูดง่ายๆบริษัทหนึ่งนะอยู่ในชุมชน ผลิตแล้วมาก็ไม่รู้ละเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าโอ้โหในกระบวนการผลิตนี้มันมีแต่กลิ่นนะมีสารเคมีออกมาถามว่าผลิตภัณฑ์นี้คนจะซื้อไหมเคยได้ยินข่าวไหมต่อต้านอะไม่ซื้ออะแบนอะ
อืม อ๋อ โอเค ค่ะ
เพราะว่าคุณทำให้ชุมชนอยู่ไม่ได้
อืม
แล้วถ้าหากว่าองค์กรเราไม่มีตัวนี้ไม่ตัวไม่มีตัวนี้เป็นตัวชี้วัดนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไม่สามารถอยู่ร่วมกับองค์กรได้หรือถ้าเราไม่ใส่ใจในเรื่องนี้นะคะ
อื ม ค่ะอาจารย์ โอเค
อ่าเหลือตัวสุดท้าย
โอเคค่ะอาจารย์ค่ะ
นะคะ Ethics โอ้นี่ยิ่งพูดยิ่งไกลตัวนะอ่ายิ่งพูดยิ่งไกลตัว
ค่ะ
Ethics ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นจรรยาบรรณหรือว่าเป็นจริยธรรมนะคะซึ่งตรงนี้องค์กรจะต้องกำหนดนะจริยธรรมในการบริหารองค์กร
อืมค่ะอาจารย์
ขึ้นมาแล้วก็ต้องประกาศให้เป็นที่รับรู้โดยโดยทั่วกันนะแต่เพียงการประกาศรับรู้ข้างนอกยังไม่เพียงพอนะคะผู้บริหารเนี่ยจะต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรในบางเรื่องเนี่ยให้มันมีความสอดรับกับจริยธรรมที่ที่องค์กรกำหนดืไว้
อ ม ค่ะ
เหตุผลก็คือว่า ทุกวันเนี่ยตัวบริษัทมันก็คือมันก็คือทางด้านกายภาพถูกไหมคะแต่คนที่จะทำให้เป็นตัวที่สื่อสารจริยธรรมขององค์กรเนี่ยก็คือพนักงานในองค์กร สังเกตไหมคะถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะซีเรียสมากในเรื่องของการใช้ชุดฟอร์มไปไหนให้ใครอะไรเงี้ยเขาซีเรียสมากเพราะเขาไม่รู้ว่าเอามันเกิดมีไอ้หื่นคนนึงใส่เสื้อบริษัทใหญ่โตเนี่ยแล้วก็
อืม อืม อ๋ออ๋อ อ๋อ สร้างความเสียหายนะสร้างเสียชื่ออืม
สร้างความเสียหายกับองค์กรได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยในการบริหารเนี่ยต้อง
ต้องคือเป็น KPI หนึ่งตัวด้วย
เป็น KPI หนึ่งตัวแล้วมันไอ้พวกนี้เป็นเรื่องของพฤติกรรมและทัศนคติเนี่ยมันก็ควบคุมลำบากเนาะแต่ว่าอย่างน้อยการที่เรามีก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเราได้ว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีเขาเรียกจริยธรรมในการบริหาร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม โอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกไกลตัวอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องนี้ไกลตัวแล้วก็พออาจารย์พูดถึงว่ามันเป็นหนึ่งตัวในแปดตัวที่อาจารย์พูดถึง KPI เลยค่ะ
ทั้งหมด ใช่ใช่
อันนี้เก่งเก่งอย่างเพียงว่าเดี๋ยวเรา ต้องอธิบายเรื่องนี้กันลึกๆ เพราะว่าตัวเองก็ยังยังรู้สึกว่ามันห่างกับการทำธุรกิจที่ต้องมีเรื่องของตัวนี้เข้ามาเป็นส่วนประกอบนะคะ
ค่ะ ใช่ คนยังไม่ค่อยคิดเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่มันทุกมันห่างมากอะ
ใช่ใช่
ทำไมจะต้องมีเรื่องของนโยบายเรื่องของจริยธรรมเนี่ยอันเนี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่กำหนดขึ้นมาหรือว่าทฤษฎีที่กำหนดนี้ขึ้นมาเนี่ยเขามองไกลนะคะ คือคุณทำธุรกิจแบบเอากำไรกำไรโดยที่คุณไม่คิดถึงผู้บริโภค
อืม อืมอืม
ไม่คิดถึง supply chain นะหรือคุณไม่คิดถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม ค่ะค่ะ
แล้วคุณจะทำธุรกิจกับใครอ่ะ
อาจารย์เก่งถามนิดนึงว่าอย่างเรื่องของจริยธรรมเนี่ยในองค์กรไซส์เล็กๆอะทำได้ไหมคะ
อือฮึ เออได้สิ แค่คุณเสียภาษีเนี่ยก็ถือว่ามีจริยธรรมแล้วนะอ่าถูกไหมคุณคุณไม่กดขี่แรงงานอย่างเงี้ย
โอเคคือ อ๋อ
อันนี้ก็มีจริยธรรมแล้ว
โอเคโอเค
ถูกไหมคุณยัง
คือคือในใน ในในสิ่งเนี้ค่ะเก่งเดี๋ยวเก่งอยากให้อาจารย์ลงลึกนิดนึงเพราะบางทีขนาดเราเป็นผู้ประกอบการเองเรายังนึกเรื่องพวกนี้ไม่ได้มันคือเรื่องเรื่องเรื่องอะไรบ้างใช่ใช่ใช่ถูกค่ะ
human right อ่ะ อืม อืม ไม่ออกว่ามันมันคืออะไรที่จะบ่งชี้ถึงจริยธรรมใช่ไหม เอาอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ ถ้าหากว่าคุณจะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยเขา track หรือเขาเขาย้อนกลับมาดูเลยนะ คุณจ้างพนักงานโอทีเกินป่ะ
โอ้โห
อ่ะไม่พอนะ
ค่ะ
ของที่คุณเอามาทำเนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมไหมนี่เขาดูขนาดืนี้
อ มค่ะอาจารย์
นะคะอันนี้อันนี้ก็คือทั้งเรื่องของ environment ด้วยนะ และเรื่องของจริยธรรมด้วยว่าคุณเอาเปรียบธรรมชาติหรือเปล่านะคุณเอาเปรียบทรัพยากรธรรมชาติไหมคุณเอาเปรียบนู่นเอาเปรียบนี่ไหมคุณเอาเปรียบแรงงานไหมแค่นี้คุณจะจ้างคนหนึ่งร้อยคนคุณจ้างแปดสิบคนแล้วคุณก็ตะบี้ตะบันให้เขาทำ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
โอ ที จนไม่มีเวลาพักผ่อน
อืม
balance เขาเรียกว่าความสมดุลในชีวิตไม่มีอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมโอเค
เขาไม่ซื้อนะคะ
ละเอียดอ่อนมากค่ะอาจารย์เรื่องนี้
โอ้ มันมันเขาเรียกว่ามันมันสัมผัสกับไอความรู้สึกนึกคิดของคนน่ะเพราะนั้นตรงนี้เรื่องของ
โอเค อืม อืม
human right ถึงเป็นเรื่องที่ประเทศที่เขารับซื้อสินค้าเราเขาซีเรียสโดยเฉพาะทางของฝั่งตะวันตก
อืม
นะคะเขาเขาซีเรียสมาก
เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะเรื่องของกีดกันทางการค้าได้
โอ้โหได้เลยค่ะได้เลยได้เลยนะคะ
ได้ ค่ะโอเคจ้ะ แต่ถ้าเดี๋ยวเก่งเอ่อนิดนึงค่ะอยากให้อาจารย์สรุปนิดนึงว่าในแปดตัวของเราเนี่ยค่ะ เค พีไอ
อืม
แปดตัวตัวไหนบ้างที่สำคัญมากที่สุดหรือว่าหรือว่าเรียงลำดับได้ไหมคะว่าตัวไหนที่เป็นหัวใจของมัน
จริงๆมันสำคัญทุกตัว อ่าจริงๆแล้วมันสำคัญทุกตัวใช้คำนี้ดีกว่ามันจะได้บอกว่าอะไรสำคัญมากสำคัญน้อยนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าสี่ตัวแรกนะคะ P Q C D
อืมโอเคสี่ตัวแรกนะคะอาจารย์
ตัวเนี้ยนะคะ สี่ตัวแรกเนี่ยถือว่ามีผลโดยตรงต่อผลิตภาพนะคะเขาเรียกความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมีผลต่อแต่สี่ตัวหลังน่ะถือว่าเป็นแนวคิดหรือว่าเป็นแนวทางสนับสนุนเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอาจจะไม่มีผลโดยตรง
อืม ค่ะค่ะ อืมโอเค
นะคะแต่ว่าจะช่วยสนับสนุนให้ผลิตภาพเนี่ยมันสามารถที่จะปรับปรุงได้นะคะทำให้การประกอบการเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นมีความน่าเชื่อถือจากลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะไอ้สี่ตัวแรกเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความพึงพอใจความประทับใจต่างๆก็ตามแต่นะคะแต่ว่าในไอ้สี่ตัวหลังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการสร้างความรู้สึกทางด้านจิตใจมากกว่าเพราะฉะนั้นจะขอสรุปว่าสี่ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวดัชนีชี้วัดโดยตรงดีกว่านะคะอีกสี่ตัวหลังเนี่ยเป็นทางอ้อม
โอเค โอเค อืม ค่ะค่ะอาจารย์ อืมโอเค โอเค ได้เลยค่ะ โอเคได้เลย
นะไม่มีไม่ได้นะอ่า
โอเคในผู้ประกอบการที่ไซส์เล็ก
อือฮึ
กำลังจะเป็นไซส์กลางไซส์ใหญ่แต่เก่งว่าก็อยู่ในช่วงการปรับตัว
ค่ะ
อาจจะให้น้ำหนักทั้งอ่ะสี่ตัวแรกก่อน
ใช่ใช่ถูกต้องแต่ก็ทิ้งไม่ได้อ่าทิ้งไม่ได้ค่ะ
แล้วก็สี่ตัวหลังค่อยๆปรับอ่าค่อยๆปรับจะได้ค่อยๆมี KPI ที่มันล้อไปแล้วก็เพื่อไปรองรับให้องค์กรยั่งยืนนะคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
โอเควันนี้ก็ได้ความรู้จากอาจารย์ตู่มากๆนะคะทั้งเรื่องของ KPI ทั้งแปดข้อนะคะ
อู้ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ตู่มากๆนะคะที่มาแชร์เรื่องของความรู้และคุณให้เราฟังนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
อีพี
ไม่บอก
ที่สาม
ไม่บอกต้องรอการติดตามค่ะไม่บอกบอกไม่ได้เดี๋ยวหนีหมดเราบอกไม่ได้บอกไม่ได้เออ
<laughs> จะไม่บอกคะ โอเค โอเค ได้เลยได้เลยงั้นเดี๋ยวยังไงพี่เก่งฝากติดตามเนื้อหาของอาจารย์ตู่ในคลิปถัดไปนะคะก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์ตู่มากๆนะคะ
นิดนึงถ้าหากว่าท่านที่ชมคลิปแล้วเนี่ยมีคำถามอะไรที่เป็นแบบนี้เนี่ยทิ้งไว้ก็ได้แล้วตรงคำถามนั้นเดี๋ยวพี่ตู่จะเอาไปทำเป็นคลิปมาคุยกันอย่างเงี้ยจะได้มันจะได้สามารถเป็น
อ๋อ โอเคเยี่ยมเลยอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เป็น การสื่อสารสองทางเนาะเอาแบบประเภทเร่งด่วนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจัดให้ก่อนจานด่วนนะคะแต่ถ้ายังไม่มีคำถามไม่มีอะไรก็เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะจัด
โอเค โอเค ยินดีมากเลยค่ะอาจารย์คะ
episode ตามที่ได้ไล่เรียงเรื่องราวไว้ที่มันสอดรับกับเรื่องของผลิตภาพ
โอเคขอบคุณอาจารย์ตู่ล่วงหน้าค่ะ
ดีไหมคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะนะคะ
ค่ะก่อนจบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องของ GreenproKSPAcademy ด้วยนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ